หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม นะคะได้ส่งมอบโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพเลี้ยงโคและกลุ่มอาชีพทอผ้าพื้นเมืองและโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะส่งมอบแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประกอบด้วยโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพเลี้ยงโคและกลุ่มอาชีพทอผ้าพื้นเมืองรวมทั้งโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทางนี้นะคะหน่วยได้มอบเครื่องอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพมอบพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการด้วย โครงการดังกล่าวค่ะนอกจากจะส่งผลให้เกิดการผลิตโคเนื้อคุณภาพดีในระดับชุมชนแล้วยังเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับประชาชนสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและเป็นการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ต้นแบบด้านการเลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่ต่อไปค่ะ ทางนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ได้ส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อรายย่อยให้สามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะคะพร้อมทั้งผลักดันให้รวมกลุ่มเป็นองค์กรเกษตรกรเช่นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือว่าสหกรณ์ค่ะเพื่อให้สามารถเข้าถึงการสนับสนุนจากภาครัฐได้อย่างทั่วถึงและเป็นนกลไกหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีความมั่นคงในอาชีพอย่างยั่งยืนค่ะ